สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับในรายการ singha idol รายการดีๆ ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจกับคุณผู้ชมนะครับทุกสัปดาห์เลยนะครับและตอนนี้โจ๊กอยู่ที่ตึกไบโอเทคที่สวทชครับซึ่งหน่วยงานนี้เนี่ยนะฮะเขามีคนเก่งๆ เยอะมากเลย และวันนี้ครับโจ๊กจะพามาพบเจอกับไอดอลสาวท่านนี้นะครับที่เป็นนักวิจัยหญิงที่ได้รับการยอมรับระดับโลกเลยทีเดียวครับดรท่านนี้จะเป็นใครไปพบเจอกันเลยครับ ดรนิศรา การุณอุทัยศิริหรือดรต่าย หัวหน้าห้องปฏิบัติการไมโครอาเรย์แบบครบวงจร ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ คือนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับรางวัลการันตีจำนวนมาก ตั้งแต่ระดับประเทศไปจนถึงระดับโลก ซึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้ ดรต่ายได้เลือกเดินในเส้นทางที่รัก และพยายามฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ มาได้จนสำเร็จ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย โดยแต่ละก้าวของความสำเร็จของดรต่ายจะเป็นอย่างไรนั้น ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ singha idol ครับตอนนี้โจ๊กอยู่กับดรต่ายแล้วครับสวัสดีดรต่ายนะครับ
สวัสดีค่ะ
ดรต่ายผมขอเรียกว่าพี่ต่ายแล้วกันเนาะจะได้แบบใกล้ชิดนิดนึงนะพี่ต่ายตอนนี้พี่ต่ายทำทำตำแหน่งอะไรอยู่ที่ที่เนี่ยครับไบโอเทค
ได้เลยค่ะน้องโจ๊ก ได้เลยค่ะ ค่ะ คือพี่ต่ายเป็นนักวิจัยนะคะ ตอนนี้เป็นผู้อำนวยการหน่วยวิจัยอยู่ที่ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพไบโอเทคเนี่ยค่ะค่ะใช่ค่ะ
ฮะ ครับไบโอเทคใช่ไหมฮะมันคืออยู่ในหนึ่งในสวทชใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในศูนย์ของสวทช ก็คือสวทชของเราเนี่ยพันธกิจของเราคือต้องการจะขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหนึ่งในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สำคัญก็คือ
อืม
Biotechnology นี่แหละนั่นก็คือ
อืม
Biotech เนี่ยมีพันธกิจที่มุ่งมั่นขับเคลื่อน
อืม
Biotechnology ในของประเทศไทยนะคะ
ก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องไบโอเทคผมขอย้อนกลับไปก่อนได้ไหมอยู่ดีๆพี่ต่าย
ได้ได้ได้
คิดตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าว่าเฮ้ยโตขึ้นฉันอยากจะเป็นนักวิจัยอยากจะคงคงเด็กๆคงไม่รู้ขนาดนั้นหรอกเนอะเออ
ค่ะ โอ้ ไม่ใช่อะ คือไม่รู้จักแม้กระทั่งว่านักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเนี่ยมันเป็นอาชีพตอนนั้นน่ะเวลาคิดถึงนักวิทยาศาสตร์น้องโจ๊กคิดถึงใครอะ
อืมคิดไม่ออกเลยแต่แต่ว่าคิดว่าเขาน่าจะแบบเข้าไปในแลบแล้วก็
อ่า
หย่อนสารอะไรลงไปอะไรอย่างนั้นอ่ะเออเออเออประมาณนั้นนะฮะ
อ่าดูเนิร์ดเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนสมัยก่อนเวลาพี่คิดถึงนักวิทยาศาสตร์พี่จะคิดถึงประมาณแบบไอน์สไตน์หัวฟูฟู
เอออะไรอย่างนั้นใช
หรื่อไอแซคนิวตันที่ลูกแอปเปิลหล่นลงมาแล้วแบบโหฉันต้องคิดถึง gravity ได้แรงโน้มถ่วงได้มันก็เลยไม่ได้เป็นอาชีพในฝันของพี่เพราะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คืออาชีพคิดว่า
เออ เหมือนเป็นพวกอัจฉริยะที่เขาคิดอะไรไปเรื่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยน้องโจ๊กตอนนั้นมีความรู้สึกว่าโอ้โหเราไม่ได้เกิดมาอัจฉริยะเรา
อืม
คงไม่ได้สามารถเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่าพี่ต่ายเนี่ยชอบวิทยาศาสตร์ชอบคณิตศาสตร์ก่อนแล้วก็ชอบวิทยาศาสตร์มาแต่เด็กก็เลยชอบทาง
อืม
สายงานทางด้านนี้แต่ไม่เคยคิดหรอกค่ะว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
และและจุดจุดพลิกผันที่ทำให้เราเริ่มเริ่มซึมซับมันมาเรื่อยๆมันคืออะไรฮะนอกจากการรักคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม นอกจากรักทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยเด็กสมัยก่อนที่เรียนเก่งเนี่ยก็เป็นหมออ่าสายวิทย์สายวิทย์เสร็จเราจะเอ็นเข้าอะไรเข้าหมอแล้วพี่สาวพี่ต่ายก็เรียนแพทย์พี่ต่ายก็บอกโอ้เรียนเข้าหมอแน่ๆ
สายวิทย์ไปก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าอ่าสายวิทย์ก่อน เออ เออ
พอเข้าเข้าหมอได้ปุ๊บเนี่ยจุดพลิกผันเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ต่ายไปสอบทุนรัฐบาลไทยด้วยซึ่งทุนรัฐบาลไทยเนี่ยเขาให้สอบได้อย่างมากสองทุนเลือกได้สองทุนพี่ต่ายก็เลือกทุน
อืม
ของกระทรวงการต่างประเทศคือเป็นเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศกับของกระทรวงวิทยาศาสตร์เป็นวิศวะเคมีตอนนั้นเนี่ยโชคดีติดทั้ง
อืม สองอัน
สองอันเลยตอนนั้นก็จะเป็นเรียกว่า สาม choice สาม option ที่ที่เราจะต้อง เลือกละ บอกเลยน้องโจ๊กตอนนั้นนะสังณณตอนนั้นเนี่ยสังคมต้องบอกว่าคุณเข้าหมอได้ทำไมคุณไม่เรียนหมอ
อืม
พี่สาวก็เป็นหมอพี่ต่ายตอบคุณพ่อคุณแม่เลยว่าพี่จะเรียนหมอ
อ่า
แต่จุดจุดที่มันเปลี่ยนชีวิตพี่ต่ายก็คือคุณพ่อคุณแม่ถามว่าอยากเรียนหมอเพราะอะไร
เออ
พี่ต่ายตอบทันทีอยากเรียนเพราะอยากไปเรียนกับพี่สาว
เวรกรรมพ่อแม่ก็เลยแบบว่าเฮ้ย
เออพ่อแม่บอกว่างงบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เหตุผลที่ดีนะไม่ใช่เหตุผลที่ยั่งยืนนะก็เลย
อืม
ถามว่าแล้วทำไมไม่ไม่พิจารณาอีกสองทุนล่ะ นะคะเพราะฉะนั้นพี่พี่พี่ต่ายบอกโหเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศกลับมาเป็นนักการทูตพี่ต่ายก็ประมาณว่าพูดตรงมากถ้าเป็นนักการทูตนี่พี่อาจจะทำให้ประเทศชาติเสียหายได้แบบไม่เหมาะกับบุคลิกภาพแน่ๆที่สำคัญไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์ด้วยก็จะเน้นเรื่องคณิตศาสตร์ซึ่งเรารักแต่เราก็
อ๋อ ครับ อืม
คงจะคิดถึงฟิสิกส์เคมีชีวะ
อืม อืม
อีกทุนหนึ่งเนี่ยวิศวะเคมีน้องโจ๊กพี่ต่ายเป็นเด็กนครสวรรค์
ครับ
โตเกิดเรียนที่นครสวรรค์มาตลอดไม่รู้จักวิศวะเคมีคืออะไร
อืม อืม
ก็บอกในเมื่อไม่รู้จักจะเลือกได้อย่างไรแล้วจะต้องจบมาเป็นนักวิจัย คุณพ่อเนี่ยเป็นอาจารย์วิทยาลัยครูนครสวรรค์สมัยนั้นนี่คือสถาบันสูงสุดของนครสวรรค์
อืม อ่า
เพราะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปถามเพื่อนให้ที่สอน
อ่า
เคมีเพราะวิศวะเคมีอุ้ยเคมีอาจจะรู้ก็ไปถามเพื่อนที่สอนเคมีว่าอ๋อวิศวะเคมีเป็นยังไง
อืม แล้วเพื่อนรู้ไหมครับ
ไม่ทราบ
ไม่รู้เหมือนกันเหรอครับ
แต่สิ่งที่ดีก็คือพอไปถามเขาก็บอกโอ้ไม่เป็นไรแต่เขามีคนรู้จักมีญาติเขาเนี่ยจบวิศวะเคมีเลยแต่สอนอยู่ที่มจทตอนนั้นเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าบางมดคือขับรถมาจากนครสวรรค์เข้ากรุงเทพแล้วต้องต่อกรุงธนนะ
อืม อืม อืม
ก็อาจารย์ก็จะก็จะเล่าให้ฟังว่าที่เมืองนอกเนี่ยพอเรียนวิศวะมันไม่ใช่เรียนแค่ฟิสิกส์เคมีนะมันจะต้องเรียน
อืม
ชีวะเรียนคณิตศาสตร์เรียนทุกอย่างเลยวิศวะเคมีนี่เป็นการเขาเรียกว่าผสมผสานของทุกศาสตร์มารวมกันเราก็เริ่มโหตาเป็นประกายแล้วเพราะเราชอบหมดเลยทุกแขนงแต่เราก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยด้วยความเป็นข้าราชการเขาก็จะบอกว่า
อืม
เมื่อเราได้รับทุนเนี่ยเราจะต้องกลับมาทดแทนบุญคุณประเทศนะห้ามเบี้ยวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเมื่อเรียนจบกลับมาแล้วเนี่ยแล้วเราจะเป็นอะไร
อืม อืม
ก็เรียนถามอาจารย์เพราะตอนนั้นบอกว่ามันเป็นนักวิจัยน้องโจ๊กต้องคิดถึงว่า มันก็เป็นสิบปีมาแล้วอย่าพูดเลยว่ากี่สิบปีนะ <laughs> มันจะไปกันใหญ่ ว่านักวิจัยมันไม่เป็นอาชีพ อาจารย์ก็บอกอ๋อวิจัยเนี่ยมันเป็นอาชีพใหม่ในประเทศไทย ซึ่งจะเอาความรู้ที่คุณเรียนมาเนี่ยแหละมาประยุกต์แต่ตอบโจทย์ประเทศชาติ
อืม อืม
เพราะคำนั้นเนี่ยจริงๆสำหรับพี่เนี่ยพี่ต้องบอกว่า มันตรงใจมากเลย โอ้โหเราจะได้ทำอะไรที่ตอบโจทย์ประเทศชาติโดยที่ไม่ต้องถือปืนไปเป็นทหาร
อืม อ่า
เรารู้สึกว่าเจ๋งอะแล้ว
อืม
ตอนที่คุณพ่อขับรถกลับมาที่นครสวรรค์นะคะคุณพ่อถามว่าตกลงได้ข้อมูลทั้งหมดหรือยังครบถ้วนที่จะตัดสินใจหรือยัง
อืม
แล้วบอกครบถ้วนแล้วเราเลือกอะไรตกลงหนูจะเลือกวิศวะเคมีแล้วมา รับทุนรัฐบาลไทยเพราะว่า
อืม
หนูจะได้เรียนสิ่งที่หนูอยากเรียนทุกอย่างเราจะได้กลับมาทำงานที่หนูคิดว่าหนูคงต้องชอบเพราะจะได้ทำงานอะไรที่ท้าทายแล้วได้ตอบโจทย์ประเทศชาติ
เออ
ว่าอ๋อฟังดูมันยั่งยืน
คำนี้มันเหมือนว่าเป็นเป็นแรงผลักดันให้เราแบบว่า
<laughs> ใช่ อดแน่นอน
เออเลือกคณะนี้รู้สึกว่าเราจะทำอะไรสิ่งดีๆเพื่อคนมวลรวมได้
ใช่ค่ะ ดูนางงามเนาะแต่ตอนนั้นรู้สึกงั้นจริงๆคืออย่างนี้ค่ะน้องโจ๊กการที่โตมาด้วยข้าราชการครูเนาะครอบครัวที่เป็นข้าราชการครูทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เราได้ถูกปลูกฝังมาตลอดเลยว่าเงินทุกบาทที่เลี้ยงลูกสองคนก็มีพี่ต่ายกับพี่สาวพี่ตุ่นเนี่ยมันมาจากเงินเดือนคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
ค่าเราเรียนพี่เรียนโรงเรียนรัฐบาล เทอมละห้าร้อยบาทรวมอาหารถาดหลุมด้วยเนี่ยที่ค่าเราเรียนเนี้ยไปเบิกได้เพราะคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการ
อืม
พี่ต่ายไม่สบาย
เข้าไปเบิก
ไปเบิกได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะใส่หัวว่าเหมือนเราอะได้ทุนมันตั้งแต่เกิดจนโต
อืม อืม
ทำอะไรก็ได้ต้องทำสิ่งดีๆให้กับประเทศนี้มันก็เลยพอเรารู้สึกว่าถ้าเราจะ จบกลับมาแล้วได้ใช้ความรู้ความสามารถของเรามาพัฒนาประเทศที่เขาเลี้ยงเรามา
อืม
ที่เขาดูแลเรามาเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่จะเด็กหนึ่งคนจะทำได้อะค่ะมันก็เป็นแรงขับเคลื่อน
อืม
ค่ะ
สรุปว่าเราก็เลยเลือกคณะนี้แต่ว่า
ใช่
ตรีโทเอกเนี่ยจะเป็นยังไงช่วงหน้าครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับดรต่ายกันต่อใน
ใช่
singha idol นะครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น